ในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไนจีเรีย ช่วงเวลาที่สว่างไสวเจิดจ้าที่สุดของพวกเขา ย่อมต้องเป็นทีมชุด Golden Generation ที่พังงาดขึ้นครองเหรียญทองโอลิมปิก 1996 ที่แอตแลนตา อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ เอ็นวันโกคานู วิกเตอร์ อิเปบา ดานิเอล อาโมคาชี เซเลสติน บาบายาโร ตาริโบเวส เจเจ โอโคชา ทิจานี บาบันกีดา และก็ซันเดย์ โอลิเซ่ นี่คือแข้งแกนนำซุปเปอร์สตาร์ของทัพอินทรีมรกตที่ต่อยอดอาชีพการค้าแข้งของตัวเอง ไปสร้างชื่อกับบรรดาทีมชั้นนำในยุโรป ขุนพลชุดนั้นเกือบทุกคนต่างมีชื่อเสียง และก็มีชีวิตที่ดีครับ แต่ผมต้องบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถพูดได้ว่า มีฝีเท้าอยู่ในระดับโลกแบบ A class จริงๆนะฮะ ซึ่งผมก็เข้าใจว่าแต่ละคนคงจะมีความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ที่แตกต่างกันออกไป แต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมมองว่ามันมีแค่ เอ็นวันโกคานู และก็ เจเจ โอโคชา 2 คนเท่านั้นแหละครับ ที่สามารถพูดได้เต็มปากว่ามีฝีเท้าและลีลาในระดับพรสวรรค์ฟ้าประทานจริงๆ และเราอาจจะต้องนับปีกพระกาฬที่ไม่ได้ถูกเรียกตัวไปโอลิมปิก 96 ชุดนั้นอย่างฟินิดี้ จอร์จ รวมเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย สำหรับผมมันคือเทพ 3 คนนี้เท่านั้นเลยครับ แต่พระเอกที่เราหยิบกันมาในคลิปนี้ เขาคือคนที่ถูกตั้งเครื่องหมายคำถามมากที่สุดแล้วฮะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะในขณะที่เอ็นวันโกคานูกวาดแชมป์กับอาแจ็กซ์แบบยับยุ่ย เรื่อยไปจนถึงการค้าแข้งให้กับอินเตอร์มิลาน แถมยังเป็นหนึ่งในขุนพลอาร์เซนอลชุดไร้พ่าย ขณะที่ฟินิดี้จอร์จก็เคยเป็นหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์ยุโรปร่วมกับคานูที่อาแจ็กซ์แถมยังเคยเป็นหนึ่งในกลุ่มแข้งรวมดาวซุปเปอร์สตาร์ของเรอัลเบติสยุคเงินถุงเงินถัง อันประกอบไปด้วยนักเตะอย่างโรเบิร์ตยานี โรเบโตริออส เดนิลสัน และอัลฟอนโซเปเรส แต่อาชีพการค้าแข้งของ เจเจ โอโคชา มันกลับไม่เคยมีอะไรหรูหราแบบนั้นเลยฮะ เขาไม่เคยคว้าแชมป์เลยสักถ้วยในระดับสโมสร ไม่เคยทุบสถิติการยิงประตู ไม่เคยทำ stat ตัวเลขใดๆให้โลกได้จารึกทั้งสิ้น และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมแฟนบอลหลายๆคนถึงมักจะมีความเห็นที่ขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ บางคนก็บอกว่าเขาเก่งเก่ง บางคนบอกว่ามันไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นไหม ตกลงแล้ว เจเจ โอโคชา เป็นแข้งที่เก่งจริงๆ หรือแค่เหมือนจะเก่งกันแน่ เขาเป็นแข้งที่ underrate หรือว่า overrate แล้วเขาไปลงเอยด้วยการสร้างตำนานกับโบลตันวันเดอเรอร์สยุคกาลาติกอสทุนต่ำได้ยังไง ติดตามกันได้ ในคลิปนี้ครับ ออกุสติน โอโคชา เกิดที่เมืองอินูกูประเทศไนจีเรียครับ มันไม่ได้เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงเรื่องฟุตบอลอะไรมากมาย นั่นก็เลยทำให้เจ้าหนูเจเจเติบโตสร้างชื่อจากการเตะฟุตบอลข้างถนนแบบตามมีตามเกิด ไม่ได้มีการเรียนรู้ฝึกฝนวิชาลูกหนังแบบเป็นขั้นเป็นตอนจากศูนย์ฝึกเยาวชนอะคาเดมี่ใดๆเลยทั้งสิ้น และนั่นคือความพิเศษของเจเจ โอโคชาที่แตกต่างจากอีกหลายๆคนครับ ซึ่งก่อนที่เพื่อนๆบางคนจะรีบเถียงว่าพวกนักบอลบราซิลหรือนักบอลอาร์เจนตินาเก่งๆ มันก็เติบโตจากการเตะบอลข้างถนนเหมือนกันหรือเปล่า เอาเป็นว่าใจเย็นๆกันก่อนนะฮะ เพราะผมจะบอกว่ามันมีจุดที่เหมือน แต่มันก็ไม่เหมือนเลยซะทีเดียวครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะถึงแม้บรรดาแข้งดาวรุ่งบราซิลหรืออาร์เจนตินาและก็อีกหลายๆประเทศจะเริ่มต้นจากการเตะบอลข้างถนนเหมือนกัน แต่อย่างน้อยพอถูกดึงเข้าสู่ระบบสโมสรอาชีพอะ มันก็คือถูกเอาไปเข้าระบบฝึกจริงจังเลยนะ นึกออกใช่ไหมครับ แต่นั่นไม่ใช่กับ เจเจ โอโคชา นะ เพราะเขาแทบไม่มีโอกาสได้ฝึกอะไรแบบนั้นจริงจังเลยสักนิดเดียว ต้นสังกัดแรกและต้นสังกัดเดียวของโอโคชาในประเทศบ้านเกิดก็คือ อินูกูเรนเจอร์ส ครับ แน่นอนว่ามันก็คือสโมสรฟุตบอลอาชีพนั่นแหละ แต่คุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามาตรฐานของทีมฟุตบอลไนจีเรียในช่วงปลายๆทศวรรษที่ 80 มันก็ไม่ได้มีระบบการจัดการหรือการฝึกฝนพัฒนานักฟุตบอลอะไรเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้น ยิ่งถ้าเทียบกับมาตรฐานอะคาเดมี่ของพวกบราซิลหรืออาร์เจนตินานี่ยิ่งคนละเรื่องเลยฮะ โอโคชาเรียนหนังสือจนจบระดับ high school ควบคู่ไปกับการเล่นฟุตบอล และมันก็ไม่มีวี่แววว่าเขาจะได้มีโอกาสเซ็นสัญญากับทีมชื่อดังในลีกยุโรปเลยแม้แต่น้อย เขาไม่ได้โชคดีเหมือนกับเพื่อนๆบางคนของเขาที่ถูกทีมชื่อดังอย่างอาแจ็กซ์ดึงไปฝึกฝีเท้าในอะคาเดมี่ระดับโลกตั้งแต่เด็กๆ และก็ไม่ได้ตกถังข้าวสารเหมือนจอร์จเวอาร์ของไลบีเรีย ที่ชีวิตจับพลัดจับผลูจากการเล่นดีในลีกแคมารูนในจังหวะที่โค้ชชื่อดังอย่างโคลดเลอรัวกำลังเป็นเทรนเนอร์ให้กับทัพหมอผีอยู่พอดี แล้วก็ดันไปโน้มน้าวให้อาร์เซนเวนเกอร์บินจากโมนาโกมาเช็คฟอร์มจนได้เซ็นสัญญา เพราะผมจะบอกว่าชีวิตของโอโคชามันเป็นความบังเอิญในแบบฟอเรสต์กัมที่ตกกระไดพลอยโจรไหลไปตามสายลมที่พัดปลิวมากกว่านั้นเยอะ และถ้าชีวิตเปรียบได้กับกล่องช็อกโกแลตที่คุณไม่มีทางรู้ว่าคุณจะเจอรสชาติอะไร ช็อกโกแลตชิ้นแรกของโอโคชามันก็ถูกหย่อนเข้าปากเขาด้วยความบังเอิญสุดๆในปี 1990 ไม่ต่างอะไรกับตอนที่ฟอเรสต์ทะลึ่งไปสมัครเป็นทหารเข้าร่วมสงครามแล้วไหลไปตีปิงปองในกองทัพจนได้ดิบได้ดีนั่นแหละครับ การผจญภัยในยุโรปของโอโคชาเริ่มต้นจากการที่พี่ชายของเขาซื้อตั๋วเครื่องบินให้เขามาเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศเยอรมันเป็นของขวัญวันเกิด โดยให้เพื่อนชาวท้องถิ่นคนหนึ่งเป็นไกด์พาเที่ยว แต่เรื่องของเรื่องก็คือไกด์คนนี้ดันมีเพื่อนเป็นนักฟุตบอลที่เล่นอยู่ในลีกดิวิชั่น 3 ของเยอรมัน และหนึ่งในสถานที่ที่เขาพาเที่ยวก็คือ ไปดูการฝึกซ้อมของสโมสรฟุตบอลที่มีชื่อว่า โบรุเซียนอยเคอร์เชน จะอ่านผิดขออภัยนะครับ แต่ทันทีที่โอโคชายืนดูการฝึกซ้อมทั้งหมดได้สักพัก เขาก็ตัดสินใจปรี่เข้าไปขอลงสนามด้วยแบบดิบๆเลยฮะ ซึ่งสตาฟโค้ชของทีมก็ดีใจหาย ยอมให้ลงมาเล่นด้วยซะงั้น และมันได้กลายเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสุดๆ เพราะทุกคนต่างก็ประทับใจลีลาสไตล์การเล่นของกองกลางนอกรีตที่ไม่เคยผ่านการฝึกฝนฟุตบอลเป็นระบบระเบียบอย่างเจเจโอโคชาเป็นอย่างยิ่งครับ พวกเขาตัดสินใจกักตัวโอโคชาไว้กับทีมเพื่อทดสอบฝีเท้า 2 สัปดาห์ ก่อนจะตัดสินใจเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการทันที
I see me through the process. I don't really want no problems. Niggas ain't got no merit. Niggas ain't got no posture. Round here we keep shit G'd up, kick my feet up out my posse. And deposit, keep it posse. Shout my nigga Johnny, stay 10 down. The way they talk.
นี่คือครั้งแรกที่ เจย์-เจย์ โอโคชาได้สัมผัสกับชีวิตในต่างแดนแบบเต็มๆครับ และมันทำให้เขาค้นพบกับความจริงที่ว่า โลกใบนี้มันกว้างใหญ่และโหดร้ายกว่าที่เขาคิดเอาไว้เยอะ มันเป็นยุคสมัยที่อินเทอร์เน็ตยังไม่ได้แพร่หลาย และข่าวสารความรู้ต่างๆก็ไม่ได้ทะลุทะลวงไปทุกๆหย่อมหญ้าเฉกเช่นทุกวันนี้ โอโคชาในช่วงวัยรุ่นรู้จักอยู่แค่เมืองอินูกูแค่นั้นแหละครับ เขาแทบจินตนาการประเทศเยอรมันหรือประเทศใดๆในโลกไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียว หนึ่งในบทสัมภาษณ์ที่ผมชอบมากๆจากปากของเขาก็คือ โอโคชาเคยบอกว่าก่อนที่จะมาใช้ชีวิตในต่างแดนเขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนผิวดำเลยด้วยซ้ำจนกระทั่งมาโดนเหยียดที่เยอรมันเป็นครั้งแรกเนี่ยแหละครับ เขาถึงรู้ว่าอ๋อ กูเป็นคนดำนะ แล้วมันก็มีคนขาว คนเอเชีย คนอาหรับ แขกดำแขกขาว และก็อีกสารพัด เขาผ่านประสบการณ์โดนเหยียดผิวเหมือนกับที่พ่อค้าแข้งเชื้อสายแอฟริกันและเอเชียหลายๆคนต้องโดนในยุคนั้น นั่นทำให้เขาพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะใช้ผลงานในสนามฟุตบอลเป็นใบเบิกทางให้ผู้คนยอมรับในตัวเขาให้ได้ ซึ่งเขาก็ทำได้ดีมากๆฮะ โดยใช้เวลาอยู่แค่ราวๆ2 ปี ก็สามารถเก็บข้าวของย้ายไปอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่อย่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้ทันทีในปี 1992 นั่นเท่ากับว่าโอโคชาได้ลงสัมผัสเกมในบุนเดสลีกาก่อนที่จะติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกซะอีกนะครับ เขาลงสนามให้แฟรงก์เฟิร์ตไป 116 นัด ทำไป 25 ประตูกับอีก 18 แอสซิสต์ ถ้าเรามองในแง่ของตัวเลขแบบเพียวๆมันก็ไม่ได้หรูหราอะไรหรอกครับ แต่แฟนๆทุกคนที่ได้เห็นลีลาของเขาในตอนนั้น ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือแข้งพรสวรรค์สูงที่ร้ายกาจที่สุดคนหนึ่งแบบไร้ข้อโต้แย้ง การเคลื่อนที่ที่คาดเดาไม่ได้ ทักษะการเลี้ยงหลบ การจ่ายการยิง ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปด้วยความมหัศจรรย์ สร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้คนในสนามได้ตลอดเวลา ผมอยากจะใช้คำนิยามวิธีการเล่นฟุตบอลของโอโคชาว่า ฟรีสไตล์ฟุตบอลครับ มันเหมือนคุณนั่งดูพวกคนเต้นเบรกแดนซ์ พวกบีบอยเก่งๆขั้นเทพเอามาโชว์ลีลาให้คุณเป็นขวัญตาที่ข้างถนนแถวบ้าน หนึ่งในเหตุการณ์ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ ประตูที่เขากระทุ้งใส่โอลิเวอร์คาห์นเมื่อสมัยที่เฝ้าเสาให้คาร์ลสกรู ที่โอโคชาล็อกซ้ายล็อกขวา หลบแนวรับคู่แข่งครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อนส่งลูกฟุตบอลเข้าสู่ก้นตะข่าย ซึ่งได้กลายเป็นประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลจากการจัดอันดับของแมกกาซีนหลายๆเจ้าณเวลานั้น และยังคงเป็นหนึ่งในลูกยิงระดับตำนานของบุนเดสลีกาที่แฟนๆจดจำได้ตราบจนทุกวันนี้ แม้กระทั่งตัวของโอลิเวอร์คาห์นเองก็เคยออกมายอมรับในภายหลังว่า ยังมึนกับลูกยิงลูกนี้ของโอโคชาไม่หาย ขณะที่เยอร์เกนคล็อปก็เคยถึงขั้นเอ่ยปากยกให้ประตูนี้เป็นหนึ่งในสุดยอดประตูที่มหัศจรรย์ที่สุดของวงการฟุตบอลเยอรมัน ชีวิตของโอโคชากับทัพอินทรีแดงดำดำเนินร่วมกันไปได้ด้วยดี จนกระทั่งทุกอย่างมาพลิกผันก็ตอนที่จุ๊บไฮเกสเข้ามากุมบังเหียนนั่นแหละครับ นี่อาจจะเป็นชื่อของกุนซือระดับชั้นครูที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในสายตาของผู้คนเกือบทั้งโลก แต่ไม่ใช่กับแฟรงก์เฟิร์ตแน่นอนฮะ เพราะเขาคือคนที่เปลี่ยนแฟรงก์เฟิร์ตจากทีมหัวตารางที่เล่นฟุตบอลได้เร้าใจที่สุดทีมหนึ่งในยุคนั้น ให้กลายเป็นทีมหนีตกชั้นอย่างเต็มตัว โดยมีปัจจัยสำคัญมาจากการที่เจ้าตัวไปมีเรื่องแตกหักกับแข้งคีย์แมนอย่างโทนี่เยบัว มาริซิโอกาดิโน และก็เจเจโอโคชาเนี่ยแหละครับ จนมันส่งผลให้ผลงานของทีมดำดิ่งไปจมอยู่ท้ายตาราง ก่อนที่สุดท้ายแล้วจุ๊บไฮเกสจะโดนไล่ออก ขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่สามารถกู้วิกฤตให้ดีขึ้นได้ ต้องกระเด็นตกชั้นหลังจบซีซั่น กาดิโนถูกปล่อยไปให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยืมตัว โทนี่เยโบถูกขายให้ลีส ขณะที่เจเจโอโคชาถูกปล่อยให้เฟเนบาเช่ ฉะนั้น ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับ ถ้าหากชื่อของจุ๊บไฮเกสจะได้รับการโหวตให้เป็นโค้ชที่แฟนบอลแฟรงก์เฟิร์ตเกลียดขี้หน้ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร อันนี้ถือเป็นข้อมูลแวะข้างทางสนุกๆที่เราแถมให้เป็น fun fact เล็กๆน้อยๆในคลิปนี้ครับ แต่เส้นทางอาชีพของโอโคชาก็ต้องเดินต่อไป และการเล่นในลีกตุรกีมันก็ไม่ใช่ปัญหาของเขาณเวลานั้นเลยแม้แต่น้อย อันที่จริงแล้วมันง่ายกว่าบุนเดสลีกาเยอะครับ เขากระทุ้งไป 32 ประตูจากการลงสนาม 76 เกม ทั้งๆที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ แถมยังโชว์ลีลาเร้าใจ จ่ายบอลเหนือชั้น ยิงประตูสวยๆ จนกลายเป็นขวัญใจแฟนบอลเฟเนได้อย่างง่ายดาย และเมื่อพ่วงกับประวัติเรซูเม่อันโดดเด่นในนามทีมชาติตั้งแต่สมัยที่พาไนจีเรียคว้าแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพ 1994 ต่อด้วยการคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์โอลิมปิก 1996 นั่นก็เลยกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงยอมทุ่มเงินถึงราวๆ 14 ล้านปอนด์ คว้าตัวไปร่วมทัพเมื่อปี 1998 ซึ่งถือเป็นค่าตัวที่โหดพอตัวเลยนะครับในยุคนั้น เปแอสเชในยุคปลายทศวรรษที่ 90 ต่อเนื่องมาจนถึงต้นๆมิเลเนียมยังไม่ได้เป็นทีมอภิมหาเศรษฐีเหมือนในยุคนี้หรอกครับ แต่พวกเขาก็เป็นทีมที่มีความทะเยอทะยานอยากจะยกระดับขึ้นมาเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศ โดยนอกเหนือจากที่จะเซ็นโอโคชามาร่วมทัพแล้ว พวกเขายังทยอยคว้าตัวมิเกล อาร์เตต้า มาริซิโอ โปเชติโน นิโคลัส อเนลกา กาเบรียล ไอเซ่ รวมไปถึงเจ้าหนูโรนัลดินโญ่มาร่วมทัพในเวลาไล่เลี่ยกันด้วย นี่ถือเป็นช่วงเวลาที่หลายๆฝ่ายต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอโคชาคือคนที่เป็นเหมือนคุณครูแนะแนวให้เหยินน้อยได้เรียนรู้สไตล์การเล่นหลายๆอย่าง และนำไปปรับใช้ต่อยอดจนเติบใหญ่กลายเป็นแข้งดีกรีบัลลงดอร์กับบาร์เซโลนาในเวลาต่อมา สิ่งเดียวที่น่าเสียดายก็คือขุมกำลังซุปเปอร์สตาร์ชุดนี้กลับพุ่งชนกับความล้มเหลวครับ พวกเขาไปไม่ถึงแชมป์ใดๆเลยสักถ้วย ตลอดช่วงเวลา 4 ฤดูกาลกับ เปแอสเช เจเจ โอโคชายิงไป 20 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ ทว่าสิ่งที่ทำให้แฟนๆชื่นชมและจดจำเขามันไม่ใช่ตัวเลขเหล่านี้ครับ แต่มันคือลีลาการเล่นอันน่าตื่นตาตื่นใจในสนาม ขณะที่กับทีมชาติไนจีเรียเขาก็มีชื่อติดเป็น1ใน 11 แข้งออลสตาร์ประจำทัวร์นาเมนต์ศึกฟรองซ์ 98 ชีวิตของโอโคชากำลังอยู่ในช่วงที่ขาขึ้น เขาอายุ 29 ปี และน่าจะสามารถยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้นด้วยการเล่นให้กับทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรป แต่สิ่งนั้นมันก็ไม่เกิดขึ้นไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามครับ มันอาจเป็นเพราะเขาเคยตกเป็นข่าวขัดแย้งกับเทรนเนอร์ เปแอสเช อีกครั้งหนึ่ง ภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเรื่องกับจุ๊บไฮเกสที่แฟรงก์เฟิร์ตมาแล้ว หรือมันอาจเป็นเพราะเขาดันไปโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานในรอบสุดท้ายศึกเวิลด์คัพ 2002 ที่ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตาม ความจริงที่เกิดขึ้นก็คือ เปแอสเช ตัดสินใจปล่อยให้โอโคชาหมดสัญญากับทีม แล้วก็สามารถย้ายได้แบบฟรีๆหลังจบเวิลด์คัพฉบับเอเชีย ซึ่งไอ้คำว่าฟรีเนี่ยแหละครับ มันก็ได้กลายเป็น keyword สำคัญที่ทำให้การย้ายทีมครั้งถัดไปของเขา ได้กลายเป็นการเซ็นสัญญาที่เซอร์ไพรส์ที่สุดครั้งหนึ่งของวงการ
You should be at somewhere like Real Madrid, not Bolton Wanderers. <laughs>
Well, I don't know. Anywhere I find myself, I try to give my best. I try to show that I want my <laughs> wages, and I'm glad that I'm doing it here.
คือแซม อาลาไดส์เนี่ยอาจจะฟังดูเป็นชื่อของกุนซือหัวโบราณโบราณของแฟนบอลในยุคนี้นะครับ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปแถวๆปี 1999 ถึงต้นๆ 2000 เขาคือกุนซือหนุ่มไฟแรงที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลอังกฤษ และถ้าเราตัดเรื่องสไตล์ฟุตบอลอันคร่ำครึในสนามออกไป เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า แซม อาลาไดส์เป็นโค้ชที่เซ็นสัญญานักเตะได้เก่งที่สุดคนหนึ่งของวงการ อีกทั้งยังคือคนที่นำเอาหลักสถิติตัวเลข Data Analysis แนวแนว Moneyball มาปรับใช้เป็นคนแรกๆ และก็เห็นมีหลายๆคนเขาว่ากันว่า อาลาไดส์เคยมีโอกาสพูดคุยกับบิลลี่บีนแลกเปลี่ยนความรู้กันแบบส่วนตัวมาแล้ว ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ ใครทราบเรื่องนี้ก็คอมเมนต์แชร์บอกกันได้เลย แต่ที่แน่ๆก็คืออาลาไดส์เป็นคนเซ็นแข้ง no name หากแต่ประสิทธิภาพสูงอย่างไมเคิลริกเก็ต ราดี้ใจดี สเตลิออส ยานาคูปูลอส และก็ชาวเบนนาฮิม เขาผลักดันเด็กจากอะคาเดมี่อย่างเควินโนแลนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ปลุกปั้นยูซี่ยัสเคไลเนนขึ้นมาเป็นโกตัวท็อปของพรีเมียร์ลีก เขาเคยไปคว้ากองหลังรุ่นเดอะอย่างโคลินเฮนรี่มาช่วยในแนวรับ เขาเซ็นแข้งซูเปอร์สตาร์ที่ควรจะไกลเกินเอื้อมสำหรับโบตันไปมากๆอย่างยูริจอเคฟ เฟรดดี้โบบิช เอเมอร์สันโทม สติ๊กท็อปติ้ง อีบานคัมโป บรูโนเอนกอตตี้ แกรี่สปีด และเฟอร์นันโดเอียโรมาร่วมทัพได้ ยังไงก็ไม่รู้ และแน่นอนว่าเจเจย์ โอโคชาก็เป็นหนึ่งในแข้งซุปเปอร์สตาร์ที่มาลงเอยกับโบตันได้ยังไงก็ไม่รู้เช่นเดียวกันครับ ทั้งๆที่เขาเคยได้รับข้อเสนอจากหลายๆที่ รวมไปถึงทีมชั้นนำที่ไม่เปิดเผยชื่อของลาลีกาอีก 2-3 ทีม แต่กองกลางจอมพลังทีมชาติไนจีเรียกลับเลือกตอบปฏิเสธไปทั้งหมด เนื่องจากมีเป้าหมายต้องการลองสัมผัสรสชาติการเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องยกเครดิตให้แซมอาลาไดส์และทีมซื้อขายของโบตันจริงๆฮะ ทันทีที่พวกเขาสบโอกาสเห็นโอโคชาอยู่ในลิสต์ของแข้งที่สามารถเซ็นฟรีได้ พวกเขาตัดสินใจเสี่ยงลุยทันที โดยถือหลักการที่ว่าด้านได้ อายอด แฮวไม่กลัว กลัวไม่ได้จีบ และคนอย่างโอโคชาเนี่ย พอเขามองเห็นว่าบิ๊กแซมรุกทาบทามเขาด้วยความจริงใจ ตามเกลี้ยกล่อมด้วยถึง2รอบทั้งก่อนและหลังเวิลด์คัพ 2002 ซึ่งพอโดนลงทุนจีบหนักกันขนาดนี้ แถมยังเปค่าเหนื่อยในระดับที่สูงพอตัวเนี่ย โอโคชาก็กล้าพอที่จะเซ็นสัญญากับเดอะทรอตเตอร์เหมือนกันครับ การพูดคุยเป็นไปอย่างเรียบง่ายและราบรื่น โอโคชาเก็บข้าวของขับรถจากปารีสประเทศฝรั่งเศสซิ่งแบบยาวๆข้ามประเทศมาถึงโบตันประเทศอังกฤษแบบดื้อๆอย่างนี้แหละครับ และนี่ไม่ใช่คำเปรียบเปรยแบบเอาฮานะฮะ เพราะโอโคชาเขาขับรถตรงดิ่งจากฝรั่งเศสมาอังกฤษจริงๆ ไม่ได้ขึ้นเจ็ตไม่ได้ขึ้นเครื่องบินใดๆทั้งนั้น หลังจากนั้นทุกอย่างคือตำนานครับ ใครจะว่ายังไงผมไม่รู้นะฮะ โบตันยุคกาลาติกอสทุนต่ำอาจจะเคยมีแข้งที่เข้ามาสร้างสีสันและทำผลงานดีๆอยู่หลายต่อหลายคน แต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมว่าไม่มีใครที่จะทรงอิทธิพลต่อทีมเทียบเท่ากับโอโคชาในตอนนั้นแล้วครับ เขาเป็นทั้งจอมทัพ เป็นตัวยิงไกล เป็นคนแอสซิสต์ เป็นคนเลี้ยงกินตัว เป็นคนสร้างจังหวะมหัศจรรย์ เขาเป็นแม้กระทั่งคนทุ่มไกลให้กับทีม เบ็ดเสร็จแล้วโอโคชาค้าแข้งให้กับโบตันไปทั้งสิ้น 4 ฤดูกาลถ้วน ทำไป 18 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ ซึ่งก็ไม่ใช่ตัวเลขที่หรูหราหมาเห่าอะไรอีกแล้วเช่นกันครับ และก็อาจจะทำให้หลายๆคนแอบแขวะเขาว่าไม่ได้เป็นนักเตะชั้นยอดอะไรขนาดนั้น แถมยังมีความหย่อนยานทางวินัยในหลายๆช่วงเวลาอีกต่างหาก แต่คำถามที่เราอยากจะถามคนเหล่านั้นกลับไปเหมือนกันก็คือ ทำไมนักเตะที่มีสถิติการจ่ายและการยิงประตูกับทีมแต่ละทีมอยู่แค่นี้เนี่ย ถึงได้กลายเป็นนักเตะที่คว้าหัวใจแฟนบอลและถูกยกย่องมากมายทั่วโลกได้ขนาดนั้นครับ คำตอบของเราก็คือ เจเจ โอโคชาไม่ใช่นักสร้างสถิติครับ แต่เขาเป็นนักสร้างความสุข เขายิ้มเสมอในยามที่โลดแล่นอยู่บนสังเวียนผืนหญ้า คล้ายๆกับโรนัลดินโญ่จนบางทีเราก็แอบคิดนะครับ ว่านอกเหนือจากจะเป็นคนแนะแนวประสิทธิ์ประสาทวิชาเล็กๆน้อยๆให้เหยินน้อยในช่วงวัยรุ่นแล้ว เขายังสอนให้เหยินน้อยยิ้มหวานแบบนั้นในสนามฟุตบอลเหมือนกันด้วยหรือเปล่า เป้าหมายหลักในชีวิตของเขาคือการสร้างความตื่นตาตื่นใจตั้งแต่วันแรกที่ค้าแข้งให้อินูกูเรนเจอร์ส มาจนถึงวันสุดท้ายที่เล่นให้เฮาซิตี้ โอโคชาไม่ได้โชว์ skill เทพๆเพียงเพื่อที่จะได้มีคลิปเจ๋งๆใน YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียใดๆก็ตาม เพราะสิ่งนี้มันไม่เคยมีอยู่ในสมัยเขาครับ เขาแค่ทำไปเพราะความเป็น entertainer ที่มีอยู่เต็มเปี่ยมในตัวของเขาเอง ท่วงท่าลีลาของเขามันมีความดิบ มีความแตกต่าง มีความนอกรีดฟรีสไตล์ หลุดจากขนบระเบียบของพ่อค้าแข้งหลายๆคนที่เคยผ่านการฝึกฟุตบอลตามตำรา โอโคชาคิดกับฟุตบอลไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายฮะ เขาแค่รู้สึกว่าเขาโชคดีมากๆที่จับพลัดจับผลูได้มาเล่นฟุตบอลอาชีพ เพียงเพราะจุดเริ่มเล็กๆของโค้ชจากทีมในลีกดิวิชั่น 3 เยอรมันที่ดันใจดียอมให้เขาลงไปฝึกซ้อมด้วยในช่วงพักร้อน เขาบอกลาเปเชแล้วย้ายไปทีมเล็กๆอย่างโบตันแบบไม่ได้คิดอะไรมากมาย ผมรู้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่มีความสม่ำเสมอหรือมีความเป็นมืออาชีพมากที่สุดในโลกอะไรแบบนั้นนะฮะ แต่ผมมั่นใจว่าเขาจะสามารถย้ายไปอยู่กับทีมชั้นนำที่โด่งดัง และมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าโบตันได้แน่ๆ ซึ่งคนที่จะตัดสินใจทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ย มันต้องเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกนำเหตุผลเท่านั้นครับ มันต้องเป็นคนที่มีความชิลๆประมาณนึง แต่ในขณะเดียวกันก็รักความท้าทาย ปล่อยให้สายลมนำพาชีวิตไป แล้วทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เหมือนกับชีวิตที่เปรียบได้ดังกล่องช็อกโกแลต คุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะหยิบไปเจออะไร คุณทำได้แค่ทำในสิ่งที่เห็น และรู้สึกกับสิ่งที่เจออยู่ตรงหน้าเหมือนกับฟอเรสต์ คุณตีปิงปองในวันที่มีโต๊ะปิงปองให้ตี คุณวิ่ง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 ในวันที่หัวใจแหลกสลาย และหยุดในวันที่รู้สึกว่าเหนื่อยแล้ว คุณออกไปจับกุ้งแทนเพื่อนของคุณที่ตาย เพียงแค่เพราะคำสัญญาและอุดมการณ์ของคุณมันมีค่าเหนือสิ่งอื่นใด นั่นแหละครับ เจเจ โอโคชา ถ้าคุณถามว่าเขาสามารถมีอาชีพที่ประสบความสำเร็จกว่านี้ได้ไหม ผมว่าด้วยฝีเท้าของเขาจริงๆมันก็น่าจะได้นะฮะ คือถ้าเรามองในแง่ที่ว่านักเตะแบบเควิน ปรินซ์ บัวเต็งยังสามารถยกระดับตัวเองขึ้นไปคว้าแชมป์เซเรียอากับมิลานได้1ครั้ง หรือกราฟิเต้ที่ชูถาดแชมป์บุนเดสลีกากับโวล์ฟบวกปี 2009 เรื่อยไปจนถึงเจมี่วาร์ดี้และผองเพื่อนเลสเตอร์ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีก หรือแม้กระทั่งมิชูในช่วงที่พาสวอนซีคว้าแชมป์บอลถ้วย ผมว่าฝีเท้าระดับ เจย์-เจย์ โอโคชา ก็มีสิทธิ์ไปถึงถ้วยรางวัลความสำเร็จแบบนั้นได้เหมือนกัน ขอเพียงแค่จังหวะชีวิตดีๆเป็นใจให้ซะหน่อย และถ้าเขาจะหิวกระหายกับถ้วยแชมป์กว่านี้อีกสักนิด ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้พยายามหรอกนะครับ เขาก็อยากได้เหมือนกับนักเตะอาชีพคนอื่นๆนั่นแหละ แต่ถามว่าเขาหิวมันจนถึงขั้นเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตไหม สำหรับเขามันก็อาจจะไม่ใช่ฮะ และผมว่ามันคงไม่มีใครอธิบายถึงเรื่องนี้ได้ดีมากไปกว่าตัวของเขาเองแล้วฮะ
I'm not in the position to decide how people view things. But I would say that I had a tremendous career. If I look back, I always leave my mark wherever I go. I always open doors for the next generation, and that was my mission. You can see success in different ways, based on what I showed, based on the potential that I think that I possess as a football player. I thought maybe I could have done a bit more if I look back, but honestly speaking, I have no regrets.
One player deserves to play for Real Madrid.
He could have probably went and played for them top teams in Spain, but I think he wanted to sort of prove himself in the Premier League.
He didn't care who he was against. If he was going to do something and it came off, he'd do it.
Amazing talent, could do anything with the football, the little five-side games, and he'd just go past you. You'd be like, where's he gone?
Where's he gone?
You would be humiliated if you went very, very close to him. You would look ridiculous, you know? <laughs>
Still to this day, massively surprised that it wasn't the Man United or the Arsenals or the Chelsea or the Man Cities or the Liverpools that didn't come in and sign him, particularly on a free transfer. JJ mastered the fact that when the trick came, it was the right time to do it in the right place. Don't do it on the edge of our box <laughs> just in case you don't get it right.
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดๆไปของ That Football That Moment และสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ตามอัธยาศัยเลยครับ วันนี้ลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ